แนะนำเส้นทางล่องเรือชมวิว
ช
lake Lucerne ที่สวยตาแตกมากๆ ใครมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ห้ามพลาดเลยค่ะโดย
ค่ะ
Eve เริ่มต้นนั่งจากลูเซิร์นนะคะ ไปยังวิสนัวใครที่จะไปลีกี่คุ้มอยู่แล้วนะคะแนะนำให้ไปโดยเรือนะคะ
ใคร แนะ
สวยมากๆ โดยท่าเรือนะคะ เดินออกมาจากสถานีรถไฟก็จะเห็นเลยนะทุกคน Swiss Pass คือขึ้นฟรีนะคะ
คน
ใครจอง Swiss Pass ใน Klook นะคะ อย่าลืมใส่โค้ดลดอันนี้นะคะเพิ่มเยอะมากนี้ค่ะไปนะคะ
รถ อัน
ก็จะมีทั้งโซนนั่งด้านนอกแล้วก็ด้านในเลยอาหารให้เลือกสั่งได้ด้วยค่ะซึ่งวิวระหว่างทางคือสวยมากๆค่ะทุกคน
มี ซึ่ง
ผ่านทั้งธรรมชาติภูเขาแล้วก็บ้านเรือนคนนะคะการนั่งเรือที่แบบอิ่มเอมใจมากค่ะทุกคน
เป็น
แล้วแบบเวลามีเรือล่องผ่านนะคะเขาก็โบกมือบ๊ายบายให้ด้วยนะคะ น่ารักมากทุกคนดูซึ่งเรือก็จะแบ่งเป็น2ชั้นนะคะ
ซึ่ง
โดยชั้น2ของเรือก็จะเป็นของ first class นะคะ เลือกนั่งตามคลาสตั๋วของเราได้เลยค่ะระหว่างที่นั่งก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วเราด้วยนะคะค่ะกับอีมีแวะกินข้าวที่เวกิสนะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่น่ารักมากค่ะ
เดี๋ยวไว้รีวิวแยกให้นะคะโดยตอนกลับนะคะใกล้ช่วง
โดย ก็
sunset แล้วคือแบบพระอาทิตย์ตกสวยมากทุกคน